ฮัลโหล test จะทดสอบได้ยังวะ เดี๋ยวไม่รู้นี่เดี๋ยวไปดูที่หน้า dashboard กันดีกว่า มันได้ยังวะเฮ้ย น่าจะได้แล้วครับผมเพราะว่าเสียงแจ้งเตือนเราก็มาแล้ว เดี๋ยวดูก่อน วันนี้คนดูนี่ก็น่าจะหายไปไหนหมดวะเฮ้ย คือตอนนี้ผมเราก็ใช้หูฟังในการ stream นะผมไม่ได้ใช้ อะไรล่ะพวกของเดิมนะผมแบบ ไม่ได้ใช้หูฟังอะไรพวกนี้ เพลงนี้เท่านี้ก็ได้นะผมเพลงไม่ต้องเอาเยอะอะไรมาก โอ้หูฟังกูนี่เบสโคตรชัดครับผม คนดูไม่มีครับวันนี้ไปไหนวะเฮ้ย วันหยุดนะเฮ้ยวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคค่าขนมของเราก็เปลี่ยนไปครับผมจาก 1,000 เป็น 100ครับตอนนี้เดี๋ยวรอคนดูดีกว่า ยังไม่ตื่นกันเปล่า <laughs> น่าจะใช่ครับผม เฮ้ยทำไม โอ้เพิ่งจะ8 โมงเองนะเฮ้ย แสดงว่าผมมา stream ไวไปไหมยังไง คือเสียงผมชัดไหมครับผมเพราะว่าตอนนี้คือผมเปลี่ยนมาใช้หูฟังในการ stream นะผม ก็น่าจะใช่นะผมที่ว่ายังไม่ตื่นนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะผมเฮ้ยเดี๋ยวกูดูชื่อคลิปก่อนเฮ้ย กูก็รีบ stream กันจัง เทปโปรฟรี VIP ค่าย Gu Pro ค่ายแดงที่สุดในไทยโอเคถูกต้องครับผม สำหรับใครที่เล่นโปรไม่ได้นะผมก็ขอให้อัปเดตกันหน้าทำไมชัดโอ้โหเสียงชัดเลย เสียงเพลงเสียงอะไรได้ยินดังไหมครับผม เสียงเพลงได้ยินดังเกินไปไหมยังไง ช่วยบอกด้วยนะผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะเข้าเล่นให้ คือเราใช้หูฟังนะผมในการ stream นะผมรอบนี้ สวัสดีครับทุกคนครับผมพี่นักของเราก็มาผมวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวคือเสียงผมชัดไหมผมเสียง เอ้ยไม่ใช่เสียงเพลงเสียงเพลง เสียงเพลงคือได้ยินไหมครับผมเสียงเพลง ไม่เอ้าเพลงไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ใช่เสียงเพลงเสียงเพลง เสียงเพลงคือได้ยินไหมครับผมเสียงเพลง
เดี๋ยวนะขอสักครู่นะผม อ้าวชิบหายเราเพลงไม่ได้ยินเลย
คือเสียงผมไม่เอาเพลงไม่ได้ยินหรอไม่ใช่เสียงเพลง เสียงเพลงคือได้ยินไหมครับผมเสียงเพลงนะขอสัก
คือเพลงเราก็ได้ทำการเปิดแล้วผมตอนนี้ เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยว ขอเซตอะไรทุกอย่างใหม่ก่อนนะผมคือ เพลงเราไม่ได้ยินเหรอ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวขอลองเทสดูก่อนนะผมตอนนี้คือผมยังไม่ได้ใส่หูฟังนะเฮ้ยตอนนี้ เพลงมันยังวะเฮ้ย
อ้าวชิบหายเราเพลงไม่ได้ยินเลย
ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้รอก่อนเลยนะผมเดี๋ยว
คือเพลงเราก็ได้ทำการเปิดแล้วผมตอนนี้ เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยว ขอเซตอะไรทุกอย่างใหม่ก่อนนะผมคือ เพลงเราไม่ได้ยินหรอ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวขอลองเทสดูก่อนนะผมตอนนี้คือผมยังไม่ได้ใส่หูฟังนะเฮ้ยตอนนี้ เพลงมันยังไม่
โอเคนะตอนนี้เพลงเราก็เริ่มได้ยินแล้วผมตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยโอเคตอนนี้คือเราเซตโปรแกรมทุกอย่างพร้อมลบแล้ว เอาเบอร์ wallet ไว้ใต้คลิปด้วยเอ้าเหรอครับผมลืมนะครับ ไม่ เพลงไม่ได้ยินครับผมพี่นัทโอเคผมปรับแล้วนะพี่นัทครับ โอเค เดี๋ยวจะใส่หูฟังแป๊บครับผม แม่เบสโคตรชัดครับตอนนี้เดี๋ยว ฮะก็ได้ยินเสียงอะไรนะครับแบบ เวลาแบบอะไรเนี่ยก็คือว่าผมเป็นหวัดนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ สามารถโดเนท เดี๋ยวมา ได้ ทาง เฮ้ย wallet เขียนยังไงเฮ้ย เดี๋ยว wallet เขียนไงวะเฮ้ย ผมไม่รู้แหละเดี๋ยวเป็นภาษาไทยไปก่อนนะผม wallet ที่ เบอร์ ฮ่าฮ่าตายตายครับผม คืออาการไอของเราหายไปแล้วแต่ว่าอาการหวัดมาแทนนะผมตอนนี้ <coughs> นะ โอเค ไว้ที่เบอร์ wallet นี่ครับผมเดี๋ยวขอลอง restream ใหม่ก่อนนะผม ดูใหม่ดิว่ามันขึ้นยัง โอเคดูสู้เลยอย่าตักตำรีนมาสักสิบลาโอ้โห เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวทำไมมันยังไม่เว้นวรรคให้วะเฮ้ยเดี๋ยว <coughs> นะ เอ้าทำไมไม่วรรคให้วะเฮ้ย โอเคบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วเดี๋ยวดูใหม่ โอเคครับผมก็เสร็จแล้ว โอเคคือตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดไมค์ตัวนี้นะผมถ้าผมเปิดก็คือมันจะเข้าหูฟังผมด้วยเดี๋ยวลอง test ดู ฮัลโหล test นี่ไงมันเข้าหูฟังผมด้วยนะครับ นะแต่เราจะไม่เปิดนะปิดดีกว่า นะ สำหรับใครที่เล่นโปรไม่ได้นะผมก็มาใช้ Garena ตัวใหม่นะผม เดี๋ยว คือเพลงในหูฟังผมนี่มันก็ดังเกินนะผม <coughs> กูว่าแต่กูจะหายแล้วไม่ใช่หรอว่าอาการไอกู wallet อ๋อครับผมเดี๋ยวเขียนดีกว่าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่โอเค wallet ใช่ไหมเขียนแบบนี้ใช่ไหมผมโอเค W E L E T ไอ้ห่าเอ้ยกูเขียนภาษาอะไรกูวะเนี่ยเฮ้ย นะครับผมก็ เราก็ทำการเซตโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับผม น่าจะเสร็จแล้วไหมทุกอย่าง ทุกอย่างน่าจะเสร็จแล้วใช่ไหมยังไง โอเคน่าจะเท่านี้ก็ได้นะผมเดี๋ยวขอดู wallet สักครู่ครับผม เฮ้ยเดี๋ยว WA ไม่ใช่ WE ไอ้ห่ากูทำผิด โอเค ขอสักครู่นะครับพี่นะ เอาใส่รหัสไม่ถูกต้องด้วยโอเคไม่เป็นไรจะไม่เข้านะ คือกาลีน่ากูเป็นไรวะเฮ้ย ออกดีกว่า ถ้าผมก็คือกาลีน่าตอนนี้ก็ได้อัปเดตใหม่นะผมเป็นตัวนี้นะผม สำหรับใครที่เล่นโปรได้นะผมก็มาใช้ตัวนี้นะผม คือลิงก์โหลดเราไม่มีไว้ให้นะก็สามารถไปเอาได้ นะผมที่เว็บ Gu Pro นะเดี๋ยวให้ดูอยู่ Gu Pro โดนเน็ตไปแล้วอ้าวเหรอครับ ดีค่ะสวัสดีครับพี่ฟ้าครับผม เฮ้ยเดี๋ยวโดเนทไปแล้วเหรอครับทำไมยังไม่เข้าครับผม เฮ้ย มันใช่เหรอครับ เดี๋ยวนะครับผมคุณเว้นนะผมแป๊บหนึ่ง PB เล่นได้แล้วครับผมดีใจด้วยครับผม <coughs> นะ เดี๋ยว เล่นได้แล้วครับผม เดี๋ยวนะเฮ้ยขอแป๊บหนึ่ง ไปแล้วเอ้า มาแต่เช้าเลยเนอร์ครับผม เฮ้ยเดี๋ยว คือคุณพี่เบนของเราก็ได้ทำการ เล่นได้ตอน4 ทุ่มครับผม คือคุณพี่เบนของเราก็ได้ทำการนั่นมาแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นหน้าจอวะ เดี๋ยวนะขอแป๊บหนึ่ง เกียนโปรแจกโปรแต่โปรแก้ไขอยู่55ครับผม เดี๋ยวนะผมขอแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยเดี๋ยวขอเช็ค wallet ดูก่อน สวัสดีอ่ะครับผม เดี๋ยวนะให้ขอแป๊บหนึ่ง อ๋อเนี่ยนะผมขอคือผมเจอแล้วนะเฮ้ยแต่ว่าทำไมมันไม่ขึ้นหน้าจอวะ กูโปรของผมโดนบล็อกเสียไตครับผม นี่นะก็ เอาเดี๋ยวมันไม่มีลิงก์โหลดแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดให้ดีกว่า ที่เฟซ เดี๋ยวผมเอาลิงก์โหลดให้นะผมลิงก์โหลดสำหรับ Garena ตัวใหม่นะเฮ้ย เผื่อใครยังเล่นโปรไม่ได้
โอ้ย กำลังขี่รถเล่นอยู่วะ
อย่าขอมึงเตะอย่ามายุ่งนี่
กูอยากยิงกูอยากยิงวะ
กู stream อยู่
สตรีมยังสตรีมขี่หมามึง
โอเค คัดลอกที่อยู่ลิงก์ คนนั้นไปไหนพี่ยังไม่ลืมใครวะพี่คนนั้นนะ โอ้ทำไมมันยาวจังเฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ วิธีเข้า Gu Pro ปิดแอนตี้ไวรัสด้วยครับใช่ครับผมนี่ได้ละตัวแอนตี้ไวรัส นี่ คือเราต้องปิดด้วยครับผมนี่ ปิดด้วยถ้าไม่ปิดเล่นไม่ได้นะผม เดี๋ยวเราจะเอาชื่อแอดเบนซ์ของเราขึ้น คนที่ว่าพี่ไงวันแรกที่พี่มา อะไรวะงง คือผมงงพี่ผมงง เดี๋ยว โอเคเราต้องเข้ามาที่เว็บก่อนนะผม โอเคคัดลอกมา คัดลอก โอเคมาแจกที่ stream เลยครับผม
อ๋อไปหาเงินใครเจ้าอะ
ลืมไปเถอะน้องคงจำไม่ได้เอาอะไรวะเฮ้ย
เอ๊ะ
อ๋อที่ว่าพี่เอารูปมาจากGoogle เหรอ โอเคผมเดี๋ยวเล่นนะผมเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเอาชื่อแอดเบนขึ้นก่อนนะผม top donate
หลาย
donate ไปอีกแล้วเอ้าเหรอครับผม เดี๋ยวสงสัยต้องเปิดไว้ตลอดเลย หวัดดีฮะหวัดดีครับผมเดี๋ยวนะผม ครับผมรอครับผมรอครับ
เห็นไหม
เต้เต้เงียบเงียบเต้ มีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะเฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอเช็คเฮ้ย เป็น11 บาทแล้วเฮ้ย ได้รับ5 บาทอีกนะผมจากคุณเบนซ์นะผม top donate ใช่ไหม สวัสดีฮะเล่นเล่นครับผมเดี๋ยวแป๊บ อย่ากวนเต้มึงอย่ากวน เดี๋ยวนะให้ขอแป๊บเดียว
แม่มันก็เลย
เฮ้ยไม่ควรที่จะขึ้นไม่ใช่หรอครับผม
เฟะ
เนี่ยแล้วก็ล็อกอินไว้เสร็จแล้วนะเฮ้ย เล่นๆครับเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ย คือตอนนี้เครื่องค้างครับผมเดี๋ยวขอแป๊บนึง เล่นเถอะครับครับผมอย่าเพิ่งรีบครับเฮ้ย